สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมยินดีที่จะนำเสนอมากๆเลยครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ Real Gym สาขาเลียบคลอง2 Safari World ครับผม วันนี้ครับผมจะพามาเที่ยวชมฟิตเนส open air ที่ใหญ่ที่สุดบนถนนเลียบคลอง2ครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ครบครันมากที่สุดแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นขอทักทายกับพนักงานก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าใครที่สนใจที่จะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของความเป็น membership หรือว่าเรื่องของเทรนเนอร์ครับผมนะครับน้องๆ2คนนี้ก็จะช่วยคุณได้รับข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงเนาะไป Real Gym สาขาซาฟารีครับผมนะครับเป็นสาขาที่เรียกว่ามีขนาดที่ใหญ่นะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ครบครันทุกอย่างเลยครับสำหรับคนที่เป็นสาย cardio ครับผมคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะต้องรอคิวในการฝึก cardio เนื่องจากว่าเรามีอุปกรณ์ cardio มากขนาดนี้ครับผมครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่ง จักรยาน elliptical หรือแม้แต่ Stairmaster ครับผมนะครับคือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เดินขึ้นบันไดครับไม่ว่าคุณจะเป็นสาย cardio ในรูปแบบไหนก็ตามครับผมอุปกรณ์ cardio ที่นี้ครับผมสามารถตอบโจทย์ให้กับคุณได้ในทุกรูปแบบเลยทีเดียวครับผมนอกเหนือจากนี้ครับผมที่ Real Gym สาขา Safari ครับผมยังมี Lake Village ครับผมคือปีสถานที่ให้คุณฝึกกล้ามเนื้อขาในทุกมุมทุกองศาและทุกรูปแบบของการฝึกของคุณนั่นเองครับผมถ้าวันนี้คุณเป็นสายที่แบบต้องการที่จะพัฒนาความแข็งแรงพัฒนากล้ามเนื้ออย่างเต็มรูปแบบครับผมที่ Real Gym นะครับผมสาขา Safari จะช่วยทำให้คุณสามารถพัฒนารูปร่างได้อย่างเต็มที่นี่คือ Lake Village ที่เราเห็นนะครับผมก็คือมันจะมีทั้ง Hack Squat Leg Press ทุกองศาครับผม Super Squat แม้แต่อุปกรณ์ที่ใช้เล่นกล้ามเนื้อก้นหรือแม้แต่อุปกรณ์ที่เล่นกล้ามเนื้อน่องก็มีด้วยครับผมและที่สาขานี้ครับผมมีพื้นที่ในการฝึก Functional Training ที่ใหญ่ที่สุดครับผมที่คุณจะสามารถหาได้ไม่มีที่ไหนที่มีสถานที่ให้คุณฝึก Functional ได้กว้างใหญ่เท่านี้อีกแล้วครับผมนะพื้นที่มากกว่า200ตารางเมตรเลยทีเดียวครับผมนะครับ ที่สำคัญคือนอกเหนือจากพื้นที่ที่กว้างแล้วเรายังมีอุปกรณ์ฝึก Functional Training ในทุกๆรูปแบบให้คุณได้ใช้อย่างเต็มที่ครับผมไม่ว่าจะเป็น Plyo Box นะครับผมเป็น Kettlebell Slam Ball Viper Steps หรืออะไรก็ตามครับผมแม้แต่คุณต้องการที่จะฝึก CrossFit เราก็มี Bumper Plate ให้นะครับผมและมี Assault Bike ให้คุณฝึกได้อย่างเต็มที่และที่ Real Gym แห่งนี้ครับผมเป็นสถานที่ที่คุณสามารถฝึก HIIT หรือว่าการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงได้ในทุกๆรูปแบบครับผมเรามีอุปกรณ์ในการฝึก HIIT ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Battle Rope นะครับผม Ski Machine Assault Bike Sled นะครับผมหรือแม้แต่ Rower ครับคุณสามารถที่จะฝึก cardio ความเข้มข้นสูงได้ใน ทุกๆมิติและทุกๆรูปแบบ หรือแม้แต่การพัฒนาความสามารถทางด้านกีฬา คุณก็สามารถที่จะฝึกได้เช่นกัน เมื่อคุณมาที่ Real Gym แห่งนี้ครับผมนะครับ นอกเหนือไปกว่านี้ครับผมนะครับที่ Real Gym สาขาซาฟารีครับผมยังมีอุปกรณ์ Smith Machine และอุปกรณ์ Power Rack นะครับให้คุณได้ฝึกกันอย่างจุใจเลยครับ หลาย ๆ ที่ครับผมฟิตเนสหลาย ๆ ที่มีอุปกรณ์ Power Rack 1 อย่างหรือ 1 เครื่องครับผมแล้วก็มี Smith Machine 1 เครื่อง แต่ที่ Real Gym สาขา Safari ครับผมเรามีอุปกรณ์ Power Rack ให้ 2 เครื่องเต็ม ๆ เลย คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่ได้ฝึกขานะครับผมและเรามีอุปกรณ์ Smith Machine ให้คุณถึง 3 เครื่องด้วยกันครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะต้องรอคิวนะครับผมคุณสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการอุปกรณ์เหล่านี้ได้เลยทันทีครับ และเรามีพื้นที่ในการฝึก free weight นะผมมีพื้นที่ในการใช้ดัมเบลครับผมนะครับอย่างมากมายมหาศาลครับผมและเรามีดัมเบลให้คุณใช้อย่างจุใจ ตั้งแต่น้ำหนัก 2.5 กิโลลามไปจนกระทั่งถึง 50 กิโลเลยทีเดียวครับผมครับใครที่เป็นสาย weight ใครต้องการที่จะสร้างกล้ามเนื้ออย่างจริงจังครับผมครับที่ Real Gym สาขาซาฟารีช่วยคุณได้แน่นอนครับผมมากไปกว่านั้นนะครับเรายังมีอุปกรณ์นะครับที่เป็น กลุ่ม bench ทั้งหลายแหละครับผมไม่ว่าจะเป็น incline press นะผม bench press decline press นะครับไว้ให้คุณได้ฝึกกันอย่างจุใจเลยทีเดียวครับผมถ้าใครต้องการที่พัฒนากล้ามเนื้ออกอย่างเต็มที่ครับผมที่นี่มีอุปกรณ์ให้คุณฝึกกล้ามเนื้ออกแบบเต็มๆให้คุณได้จัดเต็มเลยครับผมและที่มากไปกว่านั้นครับผมไม่มีที่ไหนมีแบบนี้อีกแล้วนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ 7 Station ครับผมนะครับคือตัวนี้นั่นเองครับผมอุปกรณ์ยอดฮิตของหลายๆฟิตเนสครับผมนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วจะมีแค่เครื่องเดียว แต่ที่ Real Gym สาขาซาฟารีครับผมเรามีให้ถึง 2 เครื่องด้วยกัน และเรามี grip นะครับผมในการฝึกกล้ามเนื้อหลัง และกล้ามเนื้อชิ้นอื่น ๆ ของคุณให้อย่างมากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็น Max Grip Straight Bar V Bar นะครับผมเชือกและอื่น ๆ อีกมากมายครับผมที่ทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้อย่างจัดเต็มเลยทีเดียวครับผมจากการใช้อุปกรณ์ 7 Station นะครับผมและที่เหนือไปกว่านั้นอีกครับผมก็คือสิ่งนี้ครับที่อยู่ตรงหน้าผมครับผมคืออุปกรณ์ pin load นั่นเองครับอุปกรณ์ pin load ที่นี่ครับผมมีให้คุณฝึกกล้ามเนื้อทุกชิ้น ทุกองศาทุกรายละเอียดของกล้ามเนื้อคุณสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ pin load ที่นี่ได้แบบจัดเต็ม รวมไปถึงอุปกรณ์ plate load ครับผมที่คุณจะสามารถฝึกในการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มเติมขึ้นได้ครับผมนะครับอุปกรณ์สีเหลืองๆครับผมก้านเหลืองๆที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ครับคือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกเพื่อทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อได้ในรูปแบบของนักเพาะกายเลยทีเดียวครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การฝึกอกส่วนล่าง ส่วนกลางส่วนบนนะครับผมการฝึกหลังเกี่ยวกับความหนามิติของแผ่นหลัง และความกว้างของแผ่นหลัง เรามีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรอย่างจุใจและมากมายครับและพื้นที่ของเราครับผมเป็นพื้นที่แบบ Open Air นะครับผมใครที่กลัวเรื่องของโรคระบาดครับผมใครที่กลัวเรื่องของโรคโควิดหรืออะไรก็ตามครับพื้นที่ของ Real Gym สาขาซาฟารีครับผมเป็น Open Air นะครับเราใช้วิธีการระบายอากาศโดยการใช้พัดลมอาปาเช่นะครับผมและอากาศที่นี่เย็นสบายและมีการถ่ายเทอากาศที่สุดยอดมากๆครับผมลองเข้ามาใช้บริการดูครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าการมาใช้บริการการฝึกที่ Real Gym สาขาซาฟารีครับผมนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์การฝึกที่ช่วยทำให้คุณสามารถฝึกได้อย่างเต็มที่ ในทุกๆ กลุ่มกล้ามเนื้อและทุกๆ เป้าหมายของการฝึกของคุณเลยทีเดียวครับผมนะครับก็อยากจะฝากไว้เลยครับนอกเหนือจากนี้ครับผมเรายังมีคลาสให้คุณได้ฝึกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลาสเกี่ยวกับโยคะนะครับคลาส dance คลาสต่างๆครับผมนะครับโดยที่เรามีห้องคลาสที่ใหญ่ขนาดนี้ครับผมนะครับให้คุณได้ฝึกนะครับแม้แต่คลาส core abs คลาส step หรือการ burn ไขมันที่คุณจะสามารถฝึกร่วมกับเพื่อนๆได้ในห้องคลาสนี้ครับผมนะครับคุณก็สามารถฝึกได้โดยที่เทรนเนอร์ของเราทุกคนครับผมมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการฝึกในรูปแบบต่างๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการฝึกมาก่อน แต่การเข้าคลาสที่ Real Gym ครับผมจะทำให้คุณฝึกได้อย่างสนุก แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อ ในเรื่องของการยืดหยุ่น แล้วก็ในการเผาผลาญไขมันอย่างจัดเต็มเลยทีเดียวครับผมนะครับ อันนี้ก็คือพูดได้เลยว่าที่ Real Gym สาขาซาฟารีครับผมนะครับเป็นฟิตเนสที่มีความครบครันและเพียบพร้อมมากๆครับผมในทุกๆมิติครับผมนะก็อยากจะให้ทุกคนมาลองใช้บริการกันดูครับผม นอกจากเรื่องของสถานที่อุปกรณ์แล้วก็คลาสของเราที่แบบจัดเต็มแล้วนะครับผมเรายังมีทีมงานเทรนเนอร์ที่มีความเชี่ยวชาญในทุกๆด้านครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อเผาผลาญไขมัน ในเรื่องของกายภาพและเรื่องอื่นๆครับผมไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรหรือมีปัญหาอะไร ทีมงานเทรนเนอร์ของเราสามารถที่จะช่วยคุณได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับผมนะครับ
Train กับครูออโต้ครับรู้สึกสบายใจรู้สึกไม่กดดัน แล้วก็เป็นกันเอง รู้สึกผูกพันเป็นพี่น้องกัน <laughs> รู้สึกสนิทกันครับ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย จากที่เมื่อก่อนเล่นเอง แล้วก็ไม่เคยมีเทรนเนอร์มาก่อน แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้อะไรเยอะมากเลย
Train กับโค้ชเมย์ค่ะ โค้ชเมย์เป็นโค้ชที่น่ารักมาก แล้วก็ train เข้าใจง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ไม่โหดอย่างที่คิดเลย ตัวใหญ่จริงแต่ไม่โหดนะคะ แล้วก็ train ได้แบบเข้าใจง่าย แล้วก็ ฝึกท่าแบบสามารถไปต่อได้เองเลยค่ะ แล้วก็ ยิมสวยมากชอบค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบยิมแบบ open air แบบนี้ค่ะ อากาศโล่งสบายไม่ร้อนเลยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ครบ แล้วก็เยอะด้วยค่ะ
ผมชอบยิมตั้งแต่เริ่มต้นเห็นภาพเลยนะ ยิมมันเนี่ยแตกต่างมาก คือเรื่องของโครงสร้างที่ทำขึ้นมาเนี่ย มันโปร่งโล่งใหญ่สบายนะลมพัดดีมากเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พนักงานเป็นกันเอง
เทรนเนอร์โดมครับ ให้คำแนะนำในการ train ดีมากครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 49 ครั้งนะครับ คือผมก็ได้เทคนิคจากโค้ช ไปพอสมควรนะครับ เฮฮาดีนะครับ ตลกบ้าง บางทีก็ แกล้งผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ สนิทนะครับ
เหตุผลหลักเลยก็คือใกล้บ้านแล้วก็ที่ยิมรู้สึกจะมีอุปกรณ์ที่ครบครันแล้วก็เชื่อในมาตรฐานเทรนเนอร์ของที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเทรนเนอร์แต่ละคนเนี่ยเป็นใครบ้างและมีความเชี่ยวชาญอะไรกันบ้างครับไปดูกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับทีมงานเทรนเนอร์ของ Real Gym สาขาซาฟารีกันบ้างว่า มีใครบ้างแล้วก็แต่ละคนมีความเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งเรื่องอะไรบ้างครับผมอ้าวมาเลยทุกคน เอ้ยมันต้องอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำ manager ก่อนคนแรกเลยครับ นี่คือน้องเอ็มนะครับผมอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเอ็มนะครับผม ชื่อธวัชชัยจีนคงนะครับ เป็น manager สาขาซาฟารีนะครับผม
ครับแล้วเอ็มมีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรครับผมตอนนี้สอนคลาสอะไรอยู่บ้าง
ก็หลั กๆก็จะเป็นคลาสนะครับผม ก็จะมีปั๊ม มีคลาสหน้าท้องนะครับผมแล้วก็มวยไทยครับผม
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวคนต่อไปเลยส่งไมค์ให้เลย
ค่ะโค้ชเมย์นะคะ เฟรมยุดานะคะ ก็เมย์จะสอนคลาส 500 แคลนะคะ ก็คือเป็นคลาส circuit นะคะ เป็นคลาสทาบะตะนะคะสำหรับ burn เยอะๆนะคะ แล้วก็ เมย์มีความถนัดในด้านของการเปลี่ยนรูปร่างนะคะ แล้วก็ train weight training นะคะ ใครที่ชอบก็มาเจอกันนะคะ
สวัสดีครับเทรนเนอร์โดมนะครับธเนศกมลรัตน์นะครับ ก็
แชร์ได้แชร์ได้
ความถนัดของผมก็เป็นพวก Fat Loss สร้างกล้ามนะครับ แล้วก็หลักๆเราจะสอนคลาสเป็น Freestyle Dance Fighting Dance พวกคลาสที่เป็น Aerobic Workout อะไรพวกนี้นะครับ ทั้งหมดเลยผมรับผิดชอบครับ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์นะคะ หนูถนัด train คนที่หลากหลายของช่วงอายุค่ะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุเลยค่ะ แล้วก็คนที่มีอาการปวดเข่าปวดหลังปวดคอจากออฟฟิศซินโดรมค่ะ ตอนนี้มีคลาสอยู่หนึ่งคลาสนะคะ คือ Mobility ค่ะ เป็นคลาสยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แล้วก็ฝึกการเคลื่อนไหวของข้อต่อค่ะ
สวัสดีครับ ผมโค้ชพีทนะครับ ผมสอนคลาสHIIT นะครับ แบบ ทำพวกแบบ circuit อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผมเป็น นักกีฬาเพาะกายด้วยครับ ผมถนัดเกี่ยวกับทางด้านการกับเปลี่ยนรูปร่างอะไรเงี้ยครับเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวก็ถ้าให้ถามผมนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยคนไหนเป็นตัวท็อปนะครับผมต้องบอกเลยว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผมเป็นตัวท็อปของ Real Gym ทุกคนครับผมนะครับทุกคนคิว hot หมดแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนารูปร่าง แล้วก็แก้ไขในปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวลูกค้าทุกคนได้ครับผมนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณถูกจริตกับใครมากที่สุดนั่นเองครับผมนะครับแต่ละคนก็จะมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันเล็กน้อยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mobility การเผาผลาญไขมัน หรือว่าการพัฒนากล้ามเนื้อนั่นเองครับผมแต่วันนี้ครับผมถ้าเกิดใครนะครับที่อยากที่จะมาทดลองใช้บริการกับทีมงานเทรนเนอร์ที่มีคุณภาพขนาดนี้ครับผม เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ครับผมเป็นโปรโมชั่นอะไรครับไหนใครจะบอกได้บ้างนี่ครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องโนเป็นคน present เลยแล้วกันนะครับ
ตอนนี้นะคะทาง Real Gym Safari ค่ะ มีโปรโมชั่น 2,500 บาทสำหรับคุณลูกค้าใหม่ทุกท่านเลยค่ะ ที่อยากจะทดลองมีเทรนเนอร์ดูว่าแบบว่าออกกำลังกายมาเองบ้างแล้ว แล้วก็ยังไม่เห็นผลอะไร อยากลองมีคนดูแล หรือว่าใครที่ยังไม่เคยเริ่มต้นเข้ายิมเลยค่ะ ทางเรามีโปรโมชั่น 2,500 บาทให้ สิทธิพิเศษก็คือมีรายเดือนให้ 1 เดือนค่ะ จากปกติ 1,199 บาทค่ะ กับเทรนเนอร์ 5 ครั้งค่ะ จากปกตินะคะ ถ้าเกิดมา train นะคะ เป็นชั่วโมงจะตกชั่วโมงละประมาณ 900 บาทเลย แต่เราให้ไปเลย 5 ชั่วโมงค่ะ รวมไปใน 2,500 บาทเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับน้ำมนต์ครับก็โปรโมชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้ครับผมนะครับมีไม่บ่อยนะครับผมแล้วก็ไม่ง่ายเลยที่คุณจะได้ใช้บริการเทรนเนอร์ที่มีคุณภาพขนาดนี้ในราคาเท่านี้นั่นเองครับผมก็ถ้าเกิดใครสนใจครับผมมาเจอกับพวกเราได้ครับที่ Real Gym สาขาซาฟารีครับผมนะครับจะ ยังไงดีคือพอเข้ามาปุ๊บก็คือสามารถที่จะติดต่อกับทางหน้า front แล้วก็สามารถที่จะขอทดลองใช้บริการน้องๆเหล่านี้ได้เลยทุกท่านนั่นเองครับผมนะครับก็อยากจะฝากไว้เลยครับผม ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงาน Real Gym ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย